就上午去钱，他们就下午去钱，
Honey,
带到好轻松哦。
delicious.
อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆ In the this market, I don't know what name market.
Walking Street Kata Market. Night market.
Walking street night market in Kata. นั่นร้านข้างหลังนั่นเป็นแฟนคลับกำลังนั่งกินอยู่เขาถามว่ามันย้ายไปสั่นจ้าจ้าสวัสดีจ้ามันจะไปขายของเนาะว่าหันมีสี่หาคนมาทักทายร้านแต่มานั่งกินอยู่แซ่บแซ่บค่ะ
带娃娃出去就是要抱，
ถ้วยละ100เอาพิเศษไง
你说去日本
ของข่อยก็100นึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเต็มถ้วยเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
带娃我要日本
ของพ่อใหญ่เป็นก๋วยเตี๋ยว
要挂，
ตีนไก่น่องไก่น่องไก่สองน่องพูดนะ
你像我说那种。
สวัสดีครับ handsome man.
สวัสดีครับ
<laughs>
Not so handsome.
So handsome, so handsome. What you drink?
Lemon juice.
That is my drink.
Yeah, I know, because you wanted mine.
I don't want you. You give to me.
Yes, you did.
I don't want you give to me.
But not give, what happened?
What happened? <laughs> Today we are very lucky.
Cheers.
We have free drink today, right, honey?
No, complimentary.
Okay.
Welcome drink.
Welcome drink, complimentary. Welcome drink for hotel. For hotel, hotel. พ่อใหญ่อันตาตุบ
No?
I say you have big eye because I punch your eye.
Mm.
<laughs> พ่อใหญ่ก็ว่าเหียออกน้ำไอ้เหียไหลบัดนี้เป็นสิวบัดทีนี้เอ้ยเลยสมันแตนเลยบ้านผู้สาวสำน้อย นี่ดื่มข่อย It is food drink for my husband order and then I steal and then I give him sour drink. Make sour face, honey. <laughs>
<laughs>
บอกแค่อย่างไงเฮ็ดแม่จะเทศรายงานเนี่ยเอาอ่ะ <laughs> ยาวไปยาวไปไม่ได้ข่าวกันแบบที่นี่พี่น้องอาหารพ่อใหญ่นี่แหละมีเท่านี้แหละอาหารพ่อใหญ่กินหลายๆอ้วนแล้วกับข้าวเห็นบ่
Right.
Good.
Yesterday.
โอเคอ๋อพ่อใหญ่บอกว่าอันกุ้งตั้งแต่เมื่อวานนี่สันบ่กุ้งบ่ค่อยสดสัน เฮ้อ เชื่อว่าคันเฮาไปกินข้าวร้านอาหารนะเฮาสิไว้ใจอาหารกุ้งบ่ค่อยได้ดอกเพราะว่าบางเที่บางร้านอาหารกุ้งบ่ค่อยสด นี่เห็นบ่ของข่อยกุ้งปลาหนึ่งหมักนาว เพราะว่าร้านอาหารนั่นบางทีมันขายบ่ค่อยออกเห็นบ่มันก็ไปขายมื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อจือมื้อต่อยแล้วแต่เธอได้งานนี่เอาแล้วแต่สิโชคดีจือกันสดจือกันบ่สดแต่ว่าของพ่อใหญ่บอกว่ากุ้งตั้งแต่เมื่อวานนี่ฉันว่า เอากินไปเถอะ อย่าจมหลายคนสิตีหัวเจ้านี่สิบอกให้ อยู่มาเที่ยวได้เนี่ยว่ามันอยู่เฮียนเฮา <laughs>